สวัสดีครับทุกคนวันนี้มีเรื่องด่วนนิดนึงนะครับผมหลายคนคงเคยเห็นนะที่เขาบอกกันว่ารถหลุดจำนำนะวันนี้เจอกับตัวนะครับผมเพราะว่ารูปรถคันนั้นและสถานที่ที่ลูกค้านะครับไปพบเจอและแคปส่งมาให้เราในแชทนะครับผมคือรถที่วิสาออโต้คาร์นะครับผมรีโวราคา สองแสน มันเป็นไปได้จริงๆหรอนะเดี๋ยวผมพามาดูหลักฐานนี่ลูกค้าแคปมาอย่างนี้เปิดให้ดูหน่อยขวัญ นี่ลูกค้าส่งรูปนี้มาครับเป็นรูปแคปจาก Facebook นะครับจากกลุ่มรถหลุดจำนำราคาพี่น้องนะครับลงเต้นเน่นนะครับพิมพ์ยังผิดเลยนะครับราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทรีโวปีแล้วสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบประมาณนี้เนาะ อ่าเห็นไหมครับ เห็นชัดเจนมากเห็นคำว่าสารกาญจนาและนี่ครับคือเบอร์โทรนะครับไอ้โจรกระจอกนะครับ นี่นะครับหลักฐานนะครับแล้วก็ถ้าเปิดรูปขยายใหญ่จะเห็นมือด้วยเนาะ เออซึ่งเป็นเรารู้ตัวนะครับเป็นมือใครนะครับผมโอเคทีเนี้ยไปดูนี่กัน มันจะมีกลุ่มพวกเนี้ย แล้วผมตกใจมากเพราะว่าผมอะไปกดเข้าติดตามกลุ่มพวกนี้นะครับมีคนอยู่เกือบแสนคนนะคนไทยสนใจรถหลุดจำนำกันเพราะอะไร เพราะราคาถูกใช่ไหมครับข้อที่หนึ่งนะครับผมแต่ไม่แคร์กันว่าผิดกฎหมายนะ ถ้าจะบอกว่าเป็นรถหลุดจำนำเนี่ยถ้าเป็นการจำนำเล่มทะเบียนที่ธนาคารนะหรือ มันจะมีอีกอันนึงก็คือรีไฟแนนซ์นะครับผ่อนอยู่แต่ว่าอยากได้เงินก้อนก็เอารถไปรีไฟแนนซ์เนี่ย นะครับผมก็จะเป็นอีกเคสหนึ่งส่วนการจำนำทะเบียนนะเล่มจะไปอยู่ที่ ธนาคารหรือว่าสถาบันทางการเงินนะครับที่เราเอารถไปเข้านะครับ แล้วก็เราจะยังเอารถออกมาขับได้ได้เงินก้อนแรกไปแล้วรถยังอยู่กับตัว อีกเคสหนึ่งนะครับผมรถผ่อนอยู่หรือไม่ก็เป็นรถที่ขโมยมาหรือโจรกรรมมานั่นเองนะ แล้วเอาไปจำนำ คือไม่ว่าจะดูยังไงอ่ะผิดกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วถ้าเป็นรถที่โดนขโมยมาคุณไปซื้อมานะครับผม โดนจับได้นะครับผม โทษหนักนะอ่ะทีนี้ผมมาเข้ากลุ่มนี้รถหลุดจำนำราคาพี่น้อง นะครับผมเห็นไหม เก้าหมื่นห้าพัน คนไทยชอบเรื่องผิดกฎหมายอย่างนี้กันเหรอครับนะครับผมผมก็เลยเลื่อนลงมาครับ ลงขายได้เลยโหมีแบบลงขายกันเต็มไปหมดนะหาเจ็ดที่นั่งนะครับผม อะไรเนี่ย เอช อาร์ วี ปี สิบแปดแสนหก นะครับผม โอเค ก็ เรื่องแรกผิดกฎหมายไม่เท่าไหร่ครับเรื่องที่สองนะครับบางคนเห็นแก่รถราคาถูกนะครับผมทำการโอนเงินไปมัดจำนู่นนี่นั่นโน่นนะยังไงก็โดนโกงนะยกตัวอย่างรถคันเมื่อกี้มันยังจอดอยู่หน้าร้านผมอยู่เลยนะครับผมแล้วก็ ใช้คำว่าไงอ่ะถ้าคุณลูกค้าไปหลงเชื่อราคา สองแสน กว่าบาทเมื่อกี้นะครับผมขอมัดจำขอมัดจำเรียบร้อยก็รถมันถูกต้องตามกฎหมายอยู่ที่นี่แล้วเขาจะเอารถคันไหนไปให้คุณถูกไหมครับ ผิดกฎหมายร้อยเปอร์เซ็นต์ทีนี้ผมไปเจอไอ้ชื่อเมื่อกี้มาผมก็เลย ลองไปส่องหน้า Facebook เขาครับ นี่มีรถเต็มเลยนะครับ Mazda สอง เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ดูไว้แล้วกัน นะมีหลักฐานว่าโอ้รับการชำระเงินเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ มีรับหลักฐานส่งรถนะครับผม โอเค แต่คุณอย่าลืมนะรถที่มันเอามาขายอ่ะเป็นรถที่ผมมีอยู่ด้วยซ้ำมันจะเอารถที่ไหนให้คุณนะครับผม ถ้า ไม่อยากถูกหลอกนะแนะนำนะ ดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายดีกว่านะครับผมแล้วอีกเรื่องนึงนะครับผมเวลาไปซื้อรถที่ศูนย์บริการรถมือสองหรือเต็นท์อะไรเงี้ยเวลาโอนเงินนะ ในสัญญาเขามักจะมีระบุนะครับผมว่าต้องโอนเงินไปที่ไหนซึ่งคุณต้องโอนเงินเข้าเต็นท์ไม่ใช่โอนเงินเข้าเซลล์ ย้ำอีกทีนะครับโอนเงินเข้าเต็นท์ไม่ใช่โอนเงินเข้าเซลล์โอนเงินเข้าเซลล์เซลล์ เซลล์ไม่ได้เป็นเต็นท์ผมบอกก่อนเซลล์เป็นแค่บุคคลที่ทำงานให้เต็นท์นะครับผม เขาจะเอาเงินคุณไปทำอะไรผมไม่รู้แต่ถ้าโอนเงินเข้าเต็นท์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีระบุในสัญญาแน่นอนนะก็ฝากไว้เรื่องนึงแล้วกันนะครับระวังนะครับพวกมิจฉาชีพจะมาหลอกคุณเพราะคุณเห็นแก่ลดราคาถูกนะครับผม ก็ใครเห็นเบาะแสเพิ่มเติมอะไรก็ แชร์กันมาได้นะครับผมก็ขอขอบคุณด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ